ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีอะไรจะมาบอกทุกคนนะคะ คือเราได้แคนดี้บลอสซัม ก็คือคนนี้เขาให้นะคะทุกคน กดดูราคาคืออันที่ 3 ใช่ไหมคะ ว้าว 2M จริงด้วย ว่าจะทดสอบสังคม อ้าว เขาไปไหนแล้ว ขอบพระคุณ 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 ขอบพระใจ ขอบคุณสุดที่ อ้าว เขาให้อะไรมาอีกเนี่ย แล้วอยู่ๆ เขาก็ให้แคนดี้บลอสซัมที่แพงกว่าไออันใหญ่อีกอะทุกคน สีทองเนี่ย อันนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะทุกคน ดีมากๆ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดี